ส่วนนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะที่ให้ตัวเลขเรียงๆกันมา แล้วถามว่าเลขต่อไปคือเลขอะไรนะคะ เราก็ดูว่ามีการเพิ่มหรือการลด หรือว่าการคูณหรือหารที่มีลักษณะเป็นอย่างไรค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ สังเกตดูว่า สิบสอง ไป สิบหก เพิ่มขึ้นเป็น สี่ แล้วก็ สิบหก ไป ยี่สิบสี่ จะเพิ่มขึ้นเป็น แปด แล้วก็ ยี่สิบสี่ ไป สี่สิบ จะเพิ่มขึ้นทีละ สิบหก แล้วก็ สี่สิบ ไปไป เจ็ดสิบสอง จะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสอง แล้วลองเดาดูว่าตัวถัดมาเนี่ยเพิ่มเท่าไหร่ มันเหมือนจะเป็นแบบเพิ่มขึ้นทีละเท่าตัวนะคะ ก็จะเป็น สี่ คูณด้วย สอง เป็น แปด แล้วก็ แปด คูณด้วย สอง ก็จะเป็น สิบหก แล้วก็ สิบหก คูณด้วย สอง ก็จะเป็น สามสิบสอง ก็ สามสิบสอง คูณด้วย คูณด้วย สอง ก็จะเป็น หกสิบสี่ ค่ะ นั้นเราก็จะเอา เจ็ดสิบสอง กับ หกสิบสี่ มาบวกกัน ก็จะได้เป็นคำตอบคือ หนึ่งร้อยสามสิบหก ค่ะ ข้อสองนะคะ ก็จะเป็นลำดับที่ลดลงกันบ้าง ลองสังเกตว่ามีการลดลงทีละเท่าไหร่ ก็ก็คือ สี่สิบห้า เอ้ย สี่ร้อยห้าสิบ ไป สามร้อยเก้าสิบ เนี่ย มันก็จะลดทีละ หกสิบ แล้วก็ สามร้อยเก้าสิบ ไป สามร้อยสามสิบห้า เนี่ย มันก็จะลดเป็น ห้าสิบห้า ก็ สามร้อยสามสิบห้า เนี่ย ไป สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย มันก็จะลด ห้าสิบ ก็เราก็ดูแล้วได้แล้วว่าคือแบบมันก็ลดทีละห้าถูกไหมคะ แสดงว่า สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย มันก็ต้องลดเป็น สี่สิบห้า เราก็เอา สองร้อยแปดสิบห้า เนี่ย มาลบกับ สี่สิบห้า ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ ถ้าไม่ชัวร์เนี่ย ตัวถัดมาเนี่ย เราก็ดูเราก็จะเป็นแบบลบสี่สิบใช่ไหมคะ มันก็เอา สองร้อยสี่สิบ เนี่ยมาลบ สี่สิบ มันก็ได้ สองร้อย พอดี ก็ถูกแล้ว ก็แสดงว่าคำตอบของเราก็คือ สองร้อยสี่สิบ ค่ะ ข้อสามใช่ไหมคะ ก็คือลองสังเกตว่ามันลดลงเท่ากันหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ มันจะลดลงไม่เท่ากันค่ะ ถ้าสังเกตดีๆ เก้าร้อยเก้าสิบ ไป สี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย เหมือนกับเราหารสองค่ะ เราก็เลยคิดว่า สี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ไป สองร้อยห้าสิบ เนี่ย เราหารสอง มันจะใกล้ๆกับ สองร้อยห้าสิบ ไม่ได้เป๊ะ นั้นลองคิดว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ไป สองร้อยห้าสิบ มันก็จะคล้ายๆกับ สองร้อยห้าสิบแปดครึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คล้ายๆกับหารสองเท่ากับ หกสิบแปด แต่มันไม่ได้เป๊ะ นี่จากการคาดเดาแบบคร่าวๆ นั้นเราสรุปได้ว่าเราลองเอา เก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย ที่ไป สี่ร้อยห้าสิบหก เนี่ย เราก็จะหารสอง จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า มันได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหม มันไม่ตรงอันนี้มัน สี่ร้อยเก้าสิบหก นั้นลองเราได้เลยว่าคือการหารสองแล้วเราก็บวกด้วยหนึ่ง แล้วก็ต่อไป สี่ร้อยเก้าสิบหก เนี่ย เราก็หารด้วยสอง ก็จะได้เป็นคำตอบคือ สองร้อยสี่สิบแปด มันก็อาจจะไม่ตรงกับ สองร้อยห้าสิบ ก็แสดงว่าหารสองแล้วเราก็บวกต่อด้วยสอง มันก็จะเป็น สองร้อยห้าสิบ เริ่มเป็น pattern แล้ว อันนี้มันเริ่มเป็น pattern ขึ้นมาแล้ว ต่อไปแล้วก็คือ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย หารด้วยสองบวกต่อด้วยสาม ก็คือเราก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เนี่ย ก็จะเอามาหารด้วยสองบวกด้วยสี่ อันนี้ก็จะได้แล้วเป็นคำตอบแล้ว ต่อไปเลยก็คือเราก็จะเอา หกสิบแปด เนี่ยหารด้วยสองบวกด้วยห้า คำตอบของเราก็คือเป็น สามสิบเก้า อันนี้คือคำตอบ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำข้อสอบย้อนหลัง ทีแกตกันนะคะ ที่จะหยิบยกมาเป็นแกตสองนะคะ เราเริ่มที่ข้อหนึ่งกันเลย ตัวอักษร A สามารถแทนได้ด้วยตัวเลขในข้อใด อ่า ตัวอักษร A อยู่ในข้อนี้อยู่ระหว่างเลขสามสิบกับเลขสี่สิบสี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูแกประหว่างเลขสองไปถึงเลขเก้ากันก่อนดีกว่า นับไปเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เท่ากับบวกเจ็ดนะคะ แกปแรกได้บวกเจ็ด เมื่อเราเห็นว่าเลขมันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็แปลว่ายังไงก็เป็นบวกไม่ก็คูณแน่นอน แต่เราจะเริ่มจากบวกก่อน บวกเจ็ด เก้าไปสิบหก ก็ยังเป็นบวกเจ็ดอยู่ อ่า สิบหกไปยี่สิบสาม ก็ยังเป็นบวกเจ็ด แสดงว่าข้อนี้คือบวกเจ็ดนั่นเองค่ะ สามสิบบวกกับเจ็ด ออกมาได้เป็นตัวอักษร A ก็คือ สามสิบเจ็ด ในข้อสองนั่นเองค่ะ ข้อที่หนึ่งต่อข้อที่สอง สามสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ตัวอักษร A สามารถแทนได้ด้วยตัวเลขในข้อใด อ่า ข้อนี้ตัวอักษร A อยู่ท้ายสุด เราจะมาเริ่มนับแกปตั้งแต่หนึ่งจนถึงสี่กันค่ะ สอง สาม สี่ อ่า บวกสาม อันนี้เป็นตัวอักษรเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นบวกไม่ก็คูณนั่นเอง แต่เราจะเริ่มจากบวกกันก่อน ข้อที่สอง สี่ไปเก้า ได้ห้านะคะ บวกห้า เก้าไปสิบหก เท่ากับบวกเจ็ดนะคะ เราจะเห็นกราฟการขึ้นของตัวนี้เป็นเลขคี่นั่นเองค่ะ แสดงว่า สิบหกไปถึงยี่สิบห้าก็จะเป็นบวกเก้า สิบห้าจนถึง เอ้ย ยี่สิบห้าจนถึงสามสิบหกก็จะเป็นบวกสิบเอ็ดนั่นเองค่ะ แล้วก็สามหกจนถึง A ก็จะเป็นบวกสิบสามนั่นเอง สามสิบหกบวกสิบสามเท่ากับสี่สิบเก้าค่ะ ฉะนั้นตัวอักษร A ในข้อที่สองจะเท่ากับข้อห้า สี่สิบเก้านั่นเองค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ ข้อที่สาม ตัวอักษร A สามารถแทนได้ด้วยตัวเลขในจำนวนใด เอ้ย ในข้อใด เอ่อ ตัวอักษร A นะคะ อยู่ท้ายสุดในตารางเนาะ เราจะมาเริ่มนับกันเลย อย่าลืมนะคะ ตัวเลขแบบนี้ ถ้าเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่บวกก็จะคูณ อ่า เดี๋ยวเราลองไปสเต็ปที่สองบ้างเป็นการคูณนะคะ นับไปแกปสามถึงหก สาม สี่ ห้า หก ค่ะ จะเป็นบวกสาม แต่คือคูณสองนั่นเองค่ะ ทีนี้หกไปสิบสอง คือบวกหก ก็คือคูณไปสองนะคะ แสดงว่าเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ากราฟนี้ ต้องบวก เอ้ย ต้องคูณกับสองนั่นเองค่ะ แล้วก็จะคูณสองกันไปให้หมดเลย คูณสอง คูณสอง แล้วก็ คูณสอง สามสิบหก คูณสองค่ะ แปลว่า A ก็จะได้เท่ากับ สามสิบหก คูณสองนั่นเองค่ะ เฮ้ย ไม่ใช่สามสิบหก พูดผิดค่ะ ขออภัย เก้าสิบหกค่ะ ก็จะเท่ากับข้อสี่นะคะ คือ หนึ่งร้อย เก้าสิบสองนั่นเองค่ะ จบลงแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อนี้นะคะก็จะเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาค่ะ ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ เอ็ม สอบตกและได้ สิบห้า คะแนน อาจารย์ของ เอ็ม ได้บอกว่า เอ็ม ต้องสอบได้คะแนนมากกว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคะแนนสอบเดิมถึงจะสอบผ่าน จงหาว่า เอ็ม ต้องทำคะแนนสอบครั้งใหม่อย่างน้อยที่สุดกี่คะแนนถึงจะสอบผ่าน แล้วก็จะมาคิดก้อนคะแนนนี้ก่อนเลยนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าสิบส่วนหนึ่งร้อย ของก็คือคูณคะแนนสอบเดิมก็คือ สิบห้า คะแนน เอามาตัดกันเลยค่ะ ห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยก็จะได้ หนึ่งส่วนสองนะคะ สองเอามาตัดกับ สิบห้า ก็จะได้ เจ็ดจุดห้า ค่ะ แสดงว่า คะแนนตรงนี้นะคะก็คือ เจ็ดจุดห้า ซึ่งอาจารย์บอกกับ เอ็ม ว่า เอ็ม ต้องสอบได้คะแนนมากกว่าเดิมอยู่ เจ็ดจุดห้า คะแนนค่ะ จึงจะสอบผ่าน ก็แปลว่าคะแนนสอบเดิมเนี่ยได้ สิบห้า ต้องได้มาก ได้เพิ่มมาอีก เจ็ดจุดห้า คะแนนถึงจะสอบผ่าน ก็คือ สิบห้า บวกกับ เจ็ดจุดห้า ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า ดังนั้นนะคะก็ตอบข้อที่ ห้า เลยค่ะ เพราะว่าเป็นช้อยข้อเดียวที่มากกว่า ยี่สิบสองจุดห้า ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ถ้าคะแนนสอบของนักเรียนห้องหนึ่งมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สิบ คะแนน แต่ต่อมาพบว่ามีข้อสอบผิดพลาดหนึ่งข้อ อาจารย์จึงบวกคะแนนให้ สอง คะแนน กับนักเรียนทุกคน จงหาว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนที่คิดใหม่มากกว่าค่าเฉลี่ยเดิมอยู่กี่คะแนน แล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยเดิมก่อนนะคะ ค่าเฉลี่ยเดิมเนี่ยก็คือ สิบ คะแนน ซึ่งมีข้อผิดพลาดจึงบวกคะแนนให้ สอง คะแนน บวก สอง คะแนน ให้กับนักเรียนทุกคนก็จะกลายเป็นค่าเฉลี่ยอันใหม่นะคะ ก็คือ สิบสอง คะแนน ซึ่งโจทย์ถามว่าจงหาว่าค่าเฉลี่ยของคะแนนที่คิดใหม่มากกว่าค่าเฉลี่ยเดิมอยู่กี่คะแนน ค่าเฉลี่ยใหม่นะคะก็คือ สิบสอง มากกว่าก็คือเอามาลบกับคะแนนเดิมนะคะก็คือ สิบ ก็จะได้เป็น สอง ดังนั้นก็ตอบข้อที่สองค่ะ ข้อต่อมานะคะ บริษัทผลิตลูกขนไก่จะใช้ขนไก่ สิบหก อันต่อลูกขนไก่หนึ่งลูก โดยขนไก่หนึ่งอันมีราคา ศูนย์จุดสองห้า บาท ก็เขียนก่อนเลยค่ะ ลูกขนไก่หนึ่งลูก จะใช้ขนไก่ สิบหก อัน โดยขนไก่หนึ่งอันมีราคา ศูนย์จุดสองห้า บาท ถ้าใช้ สิบหก อันก็เอา สิบหก คูณกับ ศูนย์จุดสองห้า ก็จะเท่ากับ สี่ บาทค่ะ และใช้ไม้ก๊อกหนึ่งอันราคา สาม บาท อยากทราบว่าถ้าบริษัทผลิตลูกขนไก่จำนวน สองหมื่นสี่พัน ลูก ต้องใช้ต้นทุนกี่บาท แล้วก็มาสรุปตรงนี้ก่อนเลยนะคะ ก็คือลูกขนไก่หนึ่งลูกเนี่ยจะใช้ขนไก่ สี่ บาท และใช้ไม้ก๊อก สาม บาท รวมกันแล้วก็จะเป็น เจ็ด บาท เราเขียนสรุปนิดนึงนะคะ ก็คือลูกขนไก่หนึ่งลูกเราจะใช้ต้นทุน เจ็ด บาท ดังนั้นนะคะ โจทย์ถามว่าถ้าบริษัทผลิตลูกขนไก่จำนวน สองหมื่นสี่พัน ลูกต้องใช้ต้นทุนกี่บาท ก็เอา สองหมื่นสี่พัน คูณ เจ็ด ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ ตอบข้อที่สามค่ะ
ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราก็มาดู pattern เหมือนเดิมค่ะ อย่างแรก อ่ะ อันนี้นะคะก็จะดูเหมือนเป็นการเพิ่มขึ้นเนาะ ก็เราเดานะคะว่าอาจจะเป็นจากสี่ไปไปเป็นเก้าเนี่ย ก็อาจจะบวกเพิ่มขึ้นทีละห้า ต่อไปจากเก้าไปเป็นสิบเก้าเนี่ย ก็จะบวกเพิ่มขึ้นทีละสิบ ต่อไปเป็นสิบเก้า สิบเก้าไปสามสิบเก้านะคะ ก็จะบวกเพิ่มขึ้นทีละยี่สิบ ต่อไปสามสิบเก้าไปเจ็ดสิบเก้าก็จะบวกเพิ่มขึ้นทีละสี่สิบ ทีนี้ทุกคนลองสังเกตว่าค่าที่มันเพิ่มขึ้นไปเนี่ย มันเป็นค่าที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็มันเป็นการเพิ่มขึ้นทีละสองเท่าค่ะ จะเป็นดังนี้ แล้วก็คูณสองไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ ทีนี้แสดงว่าตัวต่อไปเนี่ยเราก็ต้องคูณสองไปอีกนะคะ ก็จะได้เป็นบวกแปดสิบ อ่ะ ทีนี้เราก็ได้เลย ก็จะเป็น เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเก้า บวกกับแปดสิบ เราก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า แค่นี้เลยค่ะ ข้อนี้ก็ตอบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าค่ะ ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เราก็มาดูแพทเทิร์นเหมือนเดิมค่ะ อย่างแรก ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ดูจากเลขเนี่ยอาจจะดูเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากเลยค่ะ ก็เราต้องมาดูแพทเทิร์นก่อนอย่างแรกนะคะ จากแพทเทิร์นเนี่ยเราเห็นว่าจะเป็นการลดลงนะคะ เห็นไหม จะลดลง ซึ่งลดลงเนี่ยเราคิดว่าไม่เป็นการลบก็เป็นการหารค่ะ แต่จากข้อนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นการหารมากกว่านะคะ ก็เรามาลองดูกันเลยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะ เราเอา สองหมื่นหนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ยมาหารสองค่ะ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นแปดสิบ พอดีเลย ทีนี้เราก็ลองเอา หนึ่งหมื่นแปดสิบ เนี่ยไปหารสองดูค่ะ แต่ว่าพอหารแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตัวเลขเหมือนกับตัวเลขถัดไปค่ะ ก็เลยลองหารสามดู ทีนี้พอหารสามแล้วเนี่ยเราได้ตัวเลขเป็น สามพันสามร้อยหกสิบ พอดีเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าแพทเทิร์นนี้จะเป็นการหารเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ โอเค ตัวต่อไปแล้วก็หารสี่ค่ะ ก็จะได้เป็น แปดร้อยสี่สิบ ต่อไปเราก็เอา แปดร้อยสี่สิบ เนี่ยหารห้า แล้วก็จะได้เป็น หนึ่งร้อย ขอโทษค่ะ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด ทีนี้เราก็เอา หนึ่งร้อยหกสิบแปด หารหก เราก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด ค่ะ คำตอบก็จะได้เลยเป็น ยี่สิบแปด ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ดูจากเลขเนี่ยอาจจะดูเยอะ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยากเลย ค่ะ วันนี้นะคะ หนูก็จะมาสอนวิธีการหาอนุกรมตัวเลขนะคะ ก็โจทย์ข้อหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็ต้องดูแพทเทิร์นของโจทย์ก่อนนะคะ ว่ามันใช้วิธีการหาแบบไหน ซึ่งจากจากการเดาของหนูนะคะ ก็คือเป็นวิธีการหารค่ะ โดยการหารสอง แต่ว่า เก้าร้อยเก้าสิบ หารสองเนี่ย มันก็จะได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหมคะ แต่ตัวข้างๆเนี่ยคือ สี่ร้อยเก้าสิบหก แสดงว่าเราก็ต้องบวกหนึ่งไป โอเค ตัวต่อไปก็คือ สี่ร้อยเก้าสิบหก เอามาหารสองเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ ส สองร้อยสี่สิบแปด แต่ตัวข้างๆคือ สองร้อยห้าสิบ แปลว่าอันนี้เนี่ยเราก็ต้องบวกสองไปค่ะ โอเค ดูจากแพทเทิร์นนะคะ เราคิดว่าอาจจะเป็นการหารสองและบวกเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งค่ะ เรามาดูตัวต่อไปกัน ก็คือ สองร้อยห้าสิบ เอาไปหารสองเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า แสดงว่าอันนี้ก็ต้องบวกสามไปเพราะตัวข้างๆคือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โอเค ต่อไปก็คือเอา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารสองเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ หกสิบสี่ อันนี้เนี่ยต้องบวกสี่ไปค่ะ เพราะตัวข้างๆคือ หกสิบแปด ต่อไปเอา หกสิบแปด หารสองเหมือนเดิมค่ะ ก็จะได้ สามสิบสี่ อันนี้เนี่ย อันนี้เป็นบวกสี่แล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราก็ต้องบวกห้า ก็จะได้เป็น สามสิบสี่ บวกห้า ก็จะเท่ากับ สามสิบเก้า แปลว่าข้อนี้เนี่ยคำตอบคือ สามสิบเก้า ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ หนูก็จะมาสอนวิธีการหาอนุกรมตัวเลขนะคะ ก็
สวัสดีค่ะ ดิฉันนายกฤษเดชวามา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่สองค่ะ วันนี้จะมาสอนโจทย์คณิตทั้งหมดสามข้อค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของครูอ้อธัญวลัยอติชาติค่ะ อ่า เรามาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ย โจทย์ให้มาว่าการสำรวจข้อมูล ความชื่นชอบกลิ่นดอกไม้จากลูกค้าร้านน้ำหอมแห่งหนึ่งที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี อ่า จำนวน สามร้อยสามสิบ คน โดยแต่ละคนเลือกกลิ่นน้ำหอมที่ชื่นชอบได้เพียงคนละหนึ่งกลิ่นเท่านั้น ได้ผลสำรวจดังนี้ค่ะ อ่า ก็คือตั้งแต่อายุยี่ และก็ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีเนี่ย โจทย์ยังแบ่งเป็นช่วงวัยอายุในนั้นอีกทีถึงสามกราฟ เอ้ย ถึงสามช่องนั่นเองนะคะ อ่า เรามาที่คำถามกันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยถามว่า ฐานนิยมของกลิ่นดอกไม้ที่ลูกค้าร้านน้ำหอมแห่งนี้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง สามสิบ ปีชื่นชอบคือกลิ่นใด ฐานนิยมเพื่อนๆ ยังจำคำศัพท์คำว่าฐานนิยมได้อยู่ไหม ฐานนิยมคือการซ้ำของข้อมูลที่มากที่สุดในชุดข้อมูลนั้นๆ อ่า และโจทย์เนี่ยยังเพิ่มความยากไปอีก โจทย์เนี่ยต้องการรู้แค่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี แต่โจทย์ก็ใจดีที่แบ่งช่วงวัยมาแล้วเรียบร้อย พอโจทย์ให้มาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตัดได้เลยและโดยไม่ต้องเอามาคำนวณก็คือช่องที่สามค่ะ ก็คือ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี เพราะโจทย์ไม่ได้ถามเนาะ เราก็จะนับแค่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เรามาเช็คกันเลยค่ะ เช็คด้วยตาเปล่าอาจจะได้ แต่เรามาเช็คกันเพื่อความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลิ่นแรกค่ะ กลิ่นดอกลีลาวดี สามสิบห้า บวกสิบ ได้ สี่สิบห้า กลิ่นดอกจำปี ยี่สิบสาม บวกสิบเก้า ได้ สี่สิบสอง กลิ่นดอกกระเวก ยี่สิบห้า บวกสิบห้า ได้ สี่สิบ กลิ่นดอกแก้ว สามสิบสี่บวกสิบเอ็ด ได้ สี่สิบห้า และกลิ่นดอกปีบนะคะ สามสิบสามบวกสิบสี่ ได้ สี่สิบเจ็ด โอเค ไม่ต้องหาอะไรต่อแล้ว เพราะเห็นไหมเพื่อนๆ ค่าที่มากที่สุดก็คือกลิ่นของดอกปีบ เพราะฉะนั้นฐานนิยมที่มากที่สุดในที่มีการชื่นชอบมากที่สุดของกลุ่มลูกค้าในช่วงวัย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี ก็คือกลิ่นดอกปีบ เพราะฉะนั้นข้อนี้วงเลยค่ะ แล้วก็ผ่านค่ะ ต่อมานะคะคือข้อที่สอง ข้อที่สอง ข้อมูลเชิงปริมาตรชุดหนึ่งได้จากกลุ่มตัวอย่าง keyword คำว่ากลุ่มตัวอย่างอย่าลืมวงไว้นะครับเพื่อนๆ เราจะได้จำได้เนาะ ข้อมูลเชิงปริมาณชุดหนึ่งที่ได้จากกลุ่มตัวอย่าง สิบ ตัวดังนี้ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ข้อมูลตามดังนี้เลย โดยโจทย์เนี่ยเพิ่มความยากขึ้นมาอีกหนึ่งระดับค่ะ ถ้าเพิ่มตัวอย่างอีกหนึ่งตัว ซึ่งให้ซึ่งมีข้อมูลเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วค่าวัดทางสถิติในข้อใดจะเปลี่ยนไป อ่า ก็คือว่า ก็กลุ่มเดิมนี่แหละ แค่เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไป อ่า เพราะฉะนั้นต้องหาค่าแล้ว พิสัยนะคะ สูตรคือเราหาทีละตัวเลยค่ะ พิสัยสูตรคือ x max ลบด้วย x min ซึ่งในข้อนี้ x max และ x min คือ เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ ที่เป็น x max และ x min เนาะ แล้วถามว่าถ้าเราเอา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไป พิสัยในข้อนี้จะต่างไหม คำตอบคือไม่ค่ะ เพราะว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ยไม่ได้เป็นทั้ง x max และ x min เพราะสุดท้ายแล้ว x max และ x min ก็ยังเป็น เก้าสิบ และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดค่ะ ต่อไปนะคะ ฐานนิยม อ่ะ ฐานนิยมจำได้ไหมคะเพื่อนๆ ฐานนิยมคือ การซ้ำของชุดของข้อมูลที่มากที่สุดในชุดข้อมูล อ่า ซึ่ง ถ้าเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปล่ะ ผลมันจะต่างไปไหม อ่ะ มาชุดข้อมูลเดิมนะคะ เราก็นับเลย เก้าสิบ มีหนึ่งตัว หนึ่งร้อยสิบ มีหนึ่งตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ มีหนึ่ง สอง สามตัว หนึ่งร้อยสามสิบ มีสองตัว และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็เท่ากันกับ หนึ่งร้อยสามสิบ คือมีสองตัว และ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีหนึ่งตัว และถ้าเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปล่ะ คำตอบก็คือค่าก็ยังเท่าเดิมค่ะ เพราะคนที่เป็นฐานนิยมของข้อนี้ก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะเพื่อนๆ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดค่ะ ต่อไปค่ะ มัธยฐาน มัธยฐานคือตัวที่อยู่ตำแหน่งตรงกลางของชุดข้อมูล อ่า ซึ่งการทำมัธยฐานนะคะ ต้องเรียงจากต่ำไป ต้องเรียงจากน้อยไปมากนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อนี้ก็ใจดีมากเลยค่ะ ที่เรียงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยเนี่ย เรามาวัดกันเลยค่ะว่าถ้าสมมติว่าเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปเนี่ย ค่าเอ่อมัธยฐานของชุดข้อมูลเดิมกับชุดข้อมูลที่เพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปเนี่ย ค่ามันจะต่างไปไหมอ่ะ แล้วก็มานับดูเลยนะคะ วิธีการหามัธยฐานนะคะ วิธีการหาตำแหน่งมัธยฐานนะคะ คือ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง ซึ่ง n คือจำจำนวนเนาะ ก็คือ สิบ บวกหนึ่งส่วนด้วยสองก็จะได้เป็น ห้าจุดห้า นะคะ ตำแหน่งที่ ห้าจุดห้า ก็คือระหว่าง ห้า กับ หก นั่นเองค่ะ ซึ่งระหว่าง ห้า กับ หก ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ เราก็นำ หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ มาบวกกันและหารสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่ง ถ้าสมมุติเราเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปล่ะ ถ้าสมมุติเราเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็จะอยู่ตรงกลางระหว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะ เพราะว่ามันมีค่าตรงกลางเนาะ อ่า วิธีการหาค่าก็เท่ากันเลยค่ะ ก็ใช้สูตรเดิมในการหาตำแหน่งนะคะ ก็คือ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง แต่รอบนี้ n เราต้องเปลี่ยนจาก สิบ เป็น สิบเอ็ด เพราะว่ามีจำนวนเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว อ่า ก็จะเป็น สิบเอ็ด บวกหนึ่ง สิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง ก็จะได้เป็น หก หก นั่นเองนะคะเพื่อนๆ ซึ่งตำแหน่งที่หกก็คือตำแหน่งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นมัธยฐานข้อนี้ก็ยังคงเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตัดค่ะ ต่อไปค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต ค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือผลรวมส่วนด้วยจำนวน อ่า ก็คือเอาตั้งแต่ เก้าสิบ หนึ่งร้อยสิบ จนบวกเนี่ยกันจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลย และส่วนด้วยจำนวนก็คือ ในข้อนี้นะคะ ชุดข้อมูลเดิมเนี่ยก็คือจำนวนทั้งหมด สิบ ตัว อ่า เพราะฉะนั้นเราก็หาเลยค่ะ ก็จะได้แทนค่าเป็น ก็จะได้ค่าออกมาว่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย สิบ อ่า แล้วก็ไม่ต้องหากันเลยนะคะ แล้วก็ตัดนี่เลย อ่า ตามสูตรที่เขาเคยสอนเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ค่ะ แต่ถ้าเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไปล่ะ ค่ามันจะต่างไปไหม มันจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เหมือนเดิมไหม เพราะโจทย์เนี่ยต้องการหาข้อที่เปลี่ยนไป เรามาเช็คกันเลยค่ะ ถ้าเราเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เข้าไปนะคะ ก็ใช้สูตรตามเดิมเลยค่ะ ก็เอา ผลรวมของ เอาผลรวมนะคะ ส่วนด้วยจำนวนก็ เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบ บวก หนึ่งร้อยยี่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 สิบห้า จนไปถึงบวก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า แต่รอบนี้เนี่ย แต่รอบนี้เนี่ยจำนวนเนี่ยเราจะไม่ใช่ สิบ แล้ว เพราะมันมีตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว เพราะฉะนั้นส่วนที่ส่วนของเราเราจะต้องส่วนด้วย สิบเอ็ด จะได้ค่าเป็นร้อยสะ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนด้วย สิบเอ็ด ค่าออกมาคุณพี่บาปบุญมาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่ากัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดค่ะ เพราะค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อนี้ไม่ว่าจะเพิ่มหรือจะคงอยู่ในกลุ่มเดิมก็ยังเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถ้าทำในห้องสอบข้อที่ต้องถูกต้องแน่แหละก็คือข้อห้า เพราะว่ามันตัดทุกข้อแล้ว แต่เราลองมาเช็คกันเพื่อความมั่นใจ อ่ะ เช็คกันเพื่อความมั่นใจนะคะ สูตรที่ใช้คือเราใช้สูตรอะไรครับเพื่อนๆ มันมีสูตรประชากรกับสูตรตัวอย่าง ที่บอกไปทางขั้นต้นว่าให้วงไว้ เพราะว่าเราอาจจะลืมได้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวแดงๆใหญ่ๆเลย เราต้องใช้สูตรของกลุ่มตัวอย่างนะคะ ซึ่งกลุ่มของสูตรตัวอย่างนะคะ ก็คือ s เท่ากับ ซิกมา xi ลบด้วย x bar กำลังสอง ส่วน n ลบหนึ่ง และใส่ square root นะคะ ก็คือ เอ่อ ตรง x ตรงวงเล็บนะคะ ก็คือเนี่ย เอาแต่ละตัวนะคะ ลบค่าเฉลี่ยเลขคณิต และยกกำลังสอง แล้วบวกทีละตัวนะคะ แล้วส่วนด้วย และส่วนด้วย n ลบหนึ่งเนาะ อืม เราก็จะได้ค่าเป็นดังนี้เลยค่ะ n ลบหนึ่งเนาะ ก็คือ สิบลบหนึ่งก็จะได้ค่าเป็น เก้า ในกลุ่มเดิมเนาะ แต่ถ้าเป็นกลุ่มใหม่ล่ะ อ่า นี่เห็นไหม มันเป็นแค่เท่านี้เลยเพื่อน นะครับเพื่อนๆ เป็นสักตัวหนึ่งแล้วส่วนด้วย เก้า แต่ถ้าสมมติเราเพิ่มอีกขึ้นมาหนึ่งตัว เราก็ยังต้องใช้สูตรตัวอย่างเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ ก็จะกลายเป็น สิบเอ็ดลบหนึ่งแล้วส่วนด้วย สิบ อ่า เห็นไหม มองด้วยตาเปล่า ส่วนมันไม่เท่ากันแล้ว ส่วนมันไม่เท่ากัน ไม่มีทางที่ค่ามันจะเท่ากันเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบสูงเบี่ยงเบนมาตรฐานได้เลยค่ะ เพราะถ้าเพิ่มเข้าไปแล้วค่าวัดทางสถิติในข้อนี้จะเปลี่ยนไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนายกสิเดชวามา อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ทับสองเลขที่สองค่ะ วันนี้จะมาสอนโจทย์คณิตทั้งหมด สาม ข้อค่ะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ของครูอ้อธัญวลัยอติชาติค่ะ อ่า เรามาที่ข้อแรกกันเลยนะคะ ข้อแรกเนี่ย โจทย์ให้มาว่าการสำรวจข้อมูล ความชื่นชอบกลิ่นดอกไม้จากลูกค้าร้านน้ำหอมแห่งหนึ่งที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี อ่า จำนวน สามร้อยสามสิบ คน โดยแต่ละคนเลือกกลิ่นน้ำหอมที่ชื่นชอบได้เพียงคนละหนึ่งกลิ่นเท่านั้น ได้ผลสำรวจดังนี้ค่ะ อ่า ก็คือตั้งแต่อายุยี่ และก็ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีเนี่ย โจทย์ยังแบ่งเป็นช่วงวัยอายุในนั้นอีกทีถึงสามกราฟ เอ้ย ถึงสามช่องนั่นเองนะคะ อ่า เรามาที่คำถามกันเลยค่ะ โจทย์เนี่ยถามว่า ฐานนิยมของกลิ่นดอกไม้ที่ลูกค้าร้านน้ำหอมแห่งนี้ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง สามสิบ ปีชื่นชอบคือกลิ่นใด ฐานนิยมเพื่อนๆ ยังจำคำศัพท์คำว่าฐานนิยมได้อยู่ไหม ฐานนิยมคือการซ้ำของข้อมูลที่มากที่สุดในชุดข้อมูลนั้นๆ อ่า และโจทย์เนี่ยยังเพิ่มความยากไปอีก โจทย์เนี่ยต้องการรู้แค่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี แต่โจทย์ก็ใจดีที่แบ่งช่วงวัยมาแล้วเรียบร้อย พอโจทย์ให้มาตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปีล่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะตัดได้เลยและโดยไม่ต้องเอามาคำนวณก็คือช่องที่สามค่ะ ก็คือ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า ปี เพราะโจทย์ไม่ได้ถามเนาะ เราก็จะนับแค่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ข้างล่างตรงนี้ค่ะ เรามาเช็คกันเลยค่ะ เช็คด้วยตาเปล่าอาจจะได้แต่เรามาเช็คกันเพื่อความแม่นยำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ กลิ่นแรกค่ะ กลิ่นดอกลีลาวดี สามสิบห้าบวกสิบ ได้ สี่สิบห้า กลิ่นดอกจำปี ยี่สิบสามบวกสิบเก้า ได้ สี่สิบสอง กลิ่นดอกการะเวก ยี่สิบห้าบวกสิบห้า ได้ สี่สิบ กลิ่นดอกแก้ว สามสิบสี่บวกสิบเอ็ด ได้ สี่สิบห้า และกลิ่นดอกปีบนะคะ สามสิบสามบวกสิบสี่ ได้ สี่สิบเจ็ด โอเค ไม่ต้องหาอะไรต่อแล้ว เพราะเห็นไหมเพื่อนๆ ค่าที่มากที่สุดก็คือกลิ่นของดอกปีบ เพราะฉะนั้นฐานนิยมที่มากที่สุดในที่มีการชื่นชอบมากที่สุดของกลุ่มลูกค้าในช่วงวัย ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ปี ก็คือกลิ่นดอกปีบ เพราะฉะนั้นข้อนี้วงเลยค่ะ แล้วก็ผ่านค่ะ